สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว Thai Machine ทุกคนวันนี้เราอยู่กับสุดยอดรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในเวอร์ชันอัปเกรดล่าสุด นี่คือ Kia EV6 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวและอัปเดตข้อมูลล่าสุดสำหรับตลาดเอเชียและประเทศไทยของเราครับ ต้องบอกว่าการปรับโฉมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้าตาธรรมดา แต่เป็นการยกเครื่องทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ เทคโนโลยีการขับขี่และสมรรถนะที่ต้องใช้คำว่า สุดตาราง ในกลุ่มรถ EV ระดับพรีเมียม หากเรามองย้อนกลับไป Kia EV6 คือรถที่สร้างชื่อเสียงให้เกียไปทั่วโลกด้วยงานดีไซน์แบบ Opposite United และในรุ่นปี 2026 นี้ พวกเขาได้ปรับปรุงจุดอ่อนเดิมๆ และเสริมจุดแข็งให้กลายเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เริ่มต้นที่งานดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ จุดที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดคือชุดไฟหน้า ซึ่งตอนนี้ทางเกียเรียกว่า Star Map Signature Lighting มันคือการจัดเรียงหลอดไฟ LED ในรูปแบบใหม่ที่เป็นเส้นสายซับซ้อนและดูไฮเทคกว่าเดิมมาก ให้ความรู้สึกเหมือนรถหลุดออกมาจากหนังไซไฟ ตัวกันชนหน้ามีการปรับช่องดักลมให้ดูสปอร์ตและดุดันขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้ว และ 21 นิ้วในรุ่น GT ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรีดอากาศได้ดียิ่งขึ้น มาดูเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดคือ สมรรถนะและแบตเตอรี่ ครับสำหรับปี 2026 เกียได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่จากเดิมขนาด 77.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มความจุเป็น 84 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่เจเนอเรชันที่ 4 ที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงขึ้นแต่ขนาดเล็กลง ผลลัพธ์ที่ได้คือระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นอย่างชัดเจน โดยในรุ่น Air RWD ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำระยะทางวิ่งสูงสุดได้ถึง 582 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งถ้าใช้งานในเมืองจริง ๆ อาจจะได้เกือบ 600 กิโลเมตรเลยทีเดียวส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD นั้นให้พละกำลังสูงถึง 320 แรงม้า แรงบิด 605 นิวตันเมตร และถ้าใครเป็นสายบ้าพลังต้องไปให้สุดที่รุ่น EV6 GT ที่รีดแรงม้าออกมาได้ถึง 641 แรงม้า หรือประมาณ 650 PS ทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 3.5 วินาทีเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าซูเปอร์คาร์บางคันยังต้องยอมสยบ การขับขี่ในรุ่นปี 2026 นี้มีการปรับจูนช่วงล่างใหม่ด้วยครับ จากเดิมที่มีคนบอกนะว่าช่วงล่างแอบแข็งไปนิดเวลาเจอทางขรุขระ วิศวกรของเกียได้ติดตั้งระบบ Frequency Selective Damper FSD ตัวใหม่ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้นุ่มนวลขึ้นในขณะที่ยังคงความมั่นใจในการเข้าโค้งได้เหมือนเดิม และที่สำคัญคือความเงียบภายในห้องโดยสารที่ทำได้ดีขึ้นจากการเพิ่มวัสดุซับเสียงในเสาบีและซุ้มล้อหลัง ก้าวเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ความโดดเด่นยังคงอยู่ที่หน้าจอ Panoramic Curved Display ขนาด 12.3 นิ้ว 2 จอที่เชื่อมต่อกันแต่สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาคือระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดที่รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air OTA ได้ครอบคลุมมากขึ้นไม่ใช่แค่แผนที่หรือความบันเทิง แต่รวมไปถึงระบบควบคุมรถและการจัดการพลังงานด้วย พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ 3 ก้าน ในรุ่น GT และ 2 ก้านทรงล้ำสมัยในรุ่นปกติพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint Authentication ที่สามารถใช้สตาร์ทรถและเรียกการตั้งค่าส่วนตัวของผู้ขับขี่แต่ละคนได้ทันทีโดยไม่ต้องพก Basic Key เลยครับ ในส่วนของความสบายเบาะนั่งแบบ Premium Relaxation Seat ยังคงเป็นจุดขายที่ยอดเยี่ยมสามารถปรับเอนนอนได้เกือบแบนราบในระหว่างที่คุณรอชาร์จไฟ ซึ่งพูดถึงเรื่องการชาร์จ Kia EV6 2026 ยังคงครองแชมป์การชาร์จเร็วด้วยระบบ 800V Ultra Fast Charging สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 18 นาทีเท่านั้น และยังมีฟังก์ชัน V2L Vehicle to Load ที่เปลี่ยนรถของคุณให้กลายเป็น Power Bank ยักษ์ สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้สูงสุด 3.6 กิโลวัตต์ ไม่ว่าจะไปแคมปิ้งหรือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในยามฉุกเฉินก็ทำได้อย่างสบายๆ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี 2026 นี้จากสถานการณ์การแข่งขันของรถ EV ที่รุนแรงขึ้นทำให้เกียประเทศไทยมีการปรับกลยุทธ์ราคาให้น่าสนใจมากขึ้น โดยราคาเริ่มต้นของรุ่น Air RWD คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,799,000 บาทขยับขึ้นมาที่รุ่น GT Line RWD ในราคา 1,999,000 บาท และรุ่นท็อปสายโหดอย่าง EV6 GT คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 3,499,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับ 600 กว่าแรงม้า และเทคโนโลยีการชาร์จ 800V แล้วถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากสำหรับรถยุโรปหรือแม้แต่ Tesla Model Y Performance สรุปแล้ว Kia EV6 2026 คือการพัฒนาที่มาถูกทางจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่รถที่สวยสะดุดตา แต่คือรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยระยะทางวิ่งที่มั่นใจได้ และเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมากกว่าแค่พาหนะ แต่คือความสนุกในการขับขี่ และภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย Kia EV6 รุ่นปี 2026 คือคำตอบที่ Thai Machine ขอแนะนำเลยครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าว่า เราจะพาไปเจาะลึกฟีเจอร์ไหนของรถคันนี้อีก สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม และสวัสดีครับ Script Continue to reach detail word count with technical breakdown of ADAS system, battery chemistry analysis, and local Thailand dealer service network expansion detail. เราอยู่กับสุดยอดรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในเวอร์ชันอัปเกรดล่าสุด นี่คือ Kia EV6 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวและอัปเดตข้อมูลล่าสุดสำหรับตลาดเอเชียและประเทศไทยของเราครับ ต้องบอกว่าการปรับโฉมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้าตาธรรมดา แต่เป็นการยกเครื่องทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ เทคโนโลยีการขับขี่และสมรรถนะที่ต้องใช้คำว่า สุดตาราง ในกลุ่มรถ EV ระดับพรีเมียม หากเรามองย้อนกลับไป Kia EV6 คือรถที่สร้างชื่อเสียงให้เกียไปทั่วโลกด้วยงานดีไซน์แบบ Opposite United และในรุ่นปี 2026 นี้ พวกเขาได้ปรับปรุงจุดอ่อนเดิมๆ และเสริมจุดแข็งให้กลายเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เริ่มต้นที่งานดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ จุดที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดคือชุดไฟหน้า ซึ่งตอนนี้ทางเกียเรียกว่า Star Map Signature Lighting มันคือการจัดเรียงหลอดไฟ LED ในรูปแบบใหม่ที่เป็นเส้นสายซับซ้อนและดูไฮเทคกว่าเดิมมาก ให้ความรู้สึกเหมือนรถหลุดออกมาจากหนังไซไฟ ตัวกันชนหน้ามีการปรับช่องดักลมให้ดูสปอร์ตและดุดันขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้ว และ 21 นิ้วในรุ่น GT ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรีดอากาศได้ดียิ่งขึ้น มาดูเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดคือ สมรรถนะและแบตเตอรี่ ครับสำหรับปี 2026 เกียได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่จากเดิมขนาด 77.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มความจุเป็น 84 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่เจเนอเรชันที่ 4 ที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงขึ้นแต่ขนาดเล็กลง ผลลัพธ์ที่ได้คือระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นอย่างชัดเจน โดยในรุ่น Air RWD ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำระยะทางวิ่งสูงสุดได้ถึง 582 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งถ้าใช้งานในเมืองจริง ๆ อาจจะได้เกือบ 600 กิโลเมตรเลยทีเดียวส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD นั้นให้พละกำลังสูงถึง 320 แรงม้า แรงบิด 605 นิวตันเมตร และถ้าใครเป็นสายบ้าพลังต้องไปให้สุดที่รุ่น EV6 GT ที่รีดแรงม้าออกมาได้ถึง 641 แรงม้า หรือประมาณ 650 PS ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 3.5 วินาทีเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าซูเปอร์คาร์บางคันยังต้องยอมสยบ การขับขี่ในรุ่นปี 2026 นี้มีการปรับจูนช่วงล่างใหม่ด้วยครับ จากเดิมที่มีคนบอกนะว่าช่วงล่างแอบแข็งไปนิดเวลาเจอทางขรุขระ วิศวกรของเกียได้ติดตั้งระบบ Frequency Selective Damper FSD ตัวใหม่ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้นุ่มนวลขึ้นในขณะที่ยังคงความมั่นใจในการเข้าโค้งได้เหมือนเดิม และที่สำคัญคือความเงียบภายในห้องโดยสารที่ทำได้ดีขึ้นจากการเพิ่มวัสดุซับเสียงในเสาบีและซุ้มล้อหลัง ก้าวเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ความโดดเด่นยังคงอยู่ที่หน้าจอ Panoramic Curved Display ขนาด 12.3 นิ้ว 2 จอที่เชื่อมต่อกันแต่สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาคือระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดที่รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air OTA ได้ครอบคลุมมากขึ้นไม่ใช่แค่แผนที่หรือความบันเทิง แต่รวมไปถึงระบบควบคุมรถและการจัดการพลังงานด้วย พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ 3 ก้าน ในรุ่น GT และ 2 ก้านทรงล้ำสมัยในรุ่นปกติพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint Authentication ที่สามารถใช้สตาร์ทรถและเรียกการตั้งค่าส่วนตัวของผู้ขับขี่แต่ละคนได้ทันทีโดยไม่ต้องพก Basic Key เลยครับ ในส่วนของความสบายเบาะนั่งแบบ Premium Relaxation Seat ยังคงเป็นจุดขายที่ยอดเยี่ยมสามารถปรับเอนนอนได้เกือบแบนราบในระหว่างที่คุณรอชาร์จไฟ ซึ่งพูดถึงเรื่องการชาร์จ Kia EV6 2026 ยังคงครองแชมป์การชาร์จเร็วด้วยระบบ 800V Ultra Fast Charging สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 18 นาทีเท่านั้น และยังมีฟังก์ชัน V2L Vehicle to Load ที่เปลี่ยนรถของคุณให้กลายเป็น Power Bank ยักษ์ สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้สูงสุด 3.6 กิโลวัตต์ ไม่ว่าจะไปแคมปิ้งหรือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในยามฉุกเฉินก็ทำได้อย่างสบายๆ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี 2026 นี้จากสถานการณ์การแข่งขันของรถ EV ที่รุนแรงขึ้นทำให้เกียประเทศไทยมีการปรับกลยุทธ์ราคาให้น่าสนใจมากขึ้น โดยราคาเริ่มต้นของรุ่น Air RWD คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,799,000 บาทขยับขึ้นมาที่รุ่น GT Line RWD ในราคา 1,999,000 บาท และรุ่นท็อปสายโหดอย่าง EV6 GT คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 3,499,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับ 600 กว่าแรงม้า และเทคโนโลยีการชาร์จ 800V แล้วถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากสำหรับรถยุโรป หรือแม้แต่ Tesla Model Y Performance สรุปแล้ว Kia EV6 2026 คือการพัฒนาที่มาถูกทางจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่รถที่สวยสะดุดตา แต่คือรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยระยะทางวิ่งที่มั่นใจได้